รักกันมา ของ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้
คือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอ ฉันไปมาเจอ ให้เธอได้
สักหน่อยเขามากินนะครับเนาะกินหมูครับ ตำเครื่องก่อนนะครับขั้นแรก ขั้นแรกก็ต้องตำเครื่อง นะครับเนาะของหมักนะครับเนาะ เสร็จแล้วลูก ไว้ตรงไหนทีเนี้ย เอาถาดเอาถาดขึ้น ทางรถปูนเขา นะครับ แล้วก็ ระยะทางมันไกลนะครับนะห้าสิบกว่าโลเกือบหกสิบโลนะครับนะจากบ้านมาหกสิบที่หกสิบโล
เจ้าของช่องไปเรียนใส่เนาะใช้แรงงานเด็กนะเนี่ย โอ้ไม่ได้ใช้แรงงานเด็กดอกค่ะ ไม่ยืมช่อง
เอาเบ็ดเรา พี่รันบอกว่าจะ ให้เบ็ดเราคืนหรอก
เดี๋ยวนะ
ก็เบ็ดที่หายไง
มันเอาไปใช่ไหม เป็นพี่สาวเนาะ พี่สาวเป็นลูกสาวของป้านะ ที่เคย ปูนมาถึงหน้างานก่อนหรือเปล่ายังไม่รู้ นะครับเพราะว่าสั่งด่วนปูนแบบแปดโมงครึ่งเนาะเมื่อวาน อยู่ไม่ไกลหน้างานด้วยนะครับเนาะ แก่แล้วข้าวโพด
เยอะ สิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามา
นะครับเนาะ กลางวันแล้วก็ทำงาน
ที่เป็นสีคนมีคู่ควรขอโทษทีที่ไม่ชอบของหัว ทำไมทวงให้ใจแย่เรา หนูไม่รู้ ว่า เป็นอย่างบุญของน้องหลายครั้งแล้วเด้อ
นะครับเนาะ การที่เรามาอยู่ตรงจุดจุดนี้นะครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้มิตรภาพนะครับ
เป็นอย่างบุญของน้องหลายครั้งแล้วเด้ออายบ่ว่าเมื่อใดก็สินอนเพียงอายคนเดียว ข้ามมองไป ยังมีไออุ่น กระจังหน้ายังหอมละมุน ทุ่งดอกลาตีลอยลงข้างทาง
ยังไม่ได้นอน ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ไปด้วย นะครับเนาะ นะครับนะ
ไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด จังหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว ฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหน ฉันมีเธอ เพียงคนเดียว
ขอขอน้องอัญญาเพลงหนึ่ง ได้ได้ได้นะครับเนาะ น้องอัญญาจะลองนะ
ไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริย ตรงที่เธอ คนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัว
วันเสร็จก็ออกเดินทาง ทำงานสู้กันไปเหมือนเดิม ทิ้งไม่ได้คืองานวัด มากนะครับเนาะที่แวะมาให้กำลังใจนะ เราจะ ส่งไปกันเนาะ จะมีไก่ย่าง มันซื้อทุกวัน เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณเราออกมากนะครับ ซื้อกับข้าว
อยู่บ้านเรายังหนาวก็หนาวแค่เพียงเรา ค่ะเพลงนี้นะคะไม่
ไปเรื่อยๆ เป็นของ เด็กๆนะครับ หมูหวาน ไป เพื่อนนึงกับกลุ่ม
บุญของน้องหลายครั้งแล้วเด้อล่ะที่อายยังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส แต่ กันแล้วสามีก็จังนั้นเป็นอย่าง
เผื่อทำงานด้วย
ลงก็พี่หน่อยเนาะคิดเสียว่าเอา ลงรักเธอเรา
ฮัลโหลครับผม ใช่ เก็บผักแป๊บนึงนะครับผม
นี่ไม่ใช่นะ หมดปะ
มากินข้าวทุกคนจับจับเหมือนกันพวกเรา
อีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองไทย เฝ้าฝันถึงวันได้ดี มีเงิน
ทำไม่ไม่ทัน จะไปส่งจาร่าเสร็จก็ไปส่งพี่ก็ไม่ทันอีกสาย ปัญหาก็ไม่ต้องไป ขาดไม่ได้ นะครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ผมทักทายกัน ใส่ไป มาแล้วนะครับเนาะก็สวัสดีทักทายนะครับเนาะ
ยามแสงยามเจ้าโลกใบน้อยของพี่ลวงทาง คนลืมตัว จึงเจอไปภาคเหนือผู้ชายและสตรีมือสอง ส่ง
นะครับเข้ามาก็ทักทาย
พูดมาแล้ว
มองดาวใส ผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า เป่านี้แพงนะ พยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิด
น้องเปิ้ลอะไรแล้วจ้า กินน้ำกัน มามาไปแล้วเข้า ชั่วโมง
ชั่วโมงมันก็เที่ยวเนาะไปชั่วโมง
พอดีเลยแซ่บเลยอ่ะ
โอ้ ได้ยอดผักหวานเนาะพี่
นี่หลังบ้าน แต่วันนี้ออกสายไง ออกมาแปดโมงครึ่ง ออกจากคลองหาด
อยากยืดมาก เพลงต่อไปนะคะ สวยขยี้ใจนะคะ ยังเชื่อสักวันคล้ายของคำโมคา อยู่บ้านน้องยัง รอบตัวเขา เขาคือดวงอาทิตย์ที่ไม่รู้แม้ความเจ็บปวดของเราปล่อยเธอตอบจมคนหัว
เพิ่งคอมเมนต์ไป ลงพอดี นะครับ
บ้านเรายังมียอดพร้าวไว้แสงลม ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือน น้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิกใจอย่าเพ้อไปต่อ กับน้องให้พ
นะครับเนาะ พี่หนุ่มก็สวัสดีครับน้องเอกสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีนะครับเนาะ
เพลงต่อไปนะคะ เพลง เพลง
ผู้สาวขาร้อนนะคะ ไว้ เพื่อวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไป ซบลงใน กดช้ำนะคะ ขออภัยค่ะ ขออภัยนะคะ สวัสดีคนที่อยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะ ขอบใจมากค่ะที่เข้ามา
โอเค ถึงหน้างานแล้วครับผม ลงทางข้าวลูกลงข้าวก่อน นะครับ <coughs> จับมือก้าวไปนะ ไม่คลิปไม่ได้ลงเลยช่วงนี้
นะครับเนาะสวัสดีคุณแม่ละอองด้วยนะครับเนาะสวัสดีคุณแม่ศรีนะครับผม แม่แฮมก็สวัสดีคุณละอองจ้านะครับเนาะคุณละอองก็สวัสดีน้องเปิ้ลนะครับเนาะ วันนี้ก็
อันนี้หลังไหล
ขอ
ขอ ฝากรักยอดรักเอาไว้
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา จะกลับบ้านนา
ทักทายกันแป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวลงมาดูข้างล่างแป๊บหนึ่งนะครับ เสียงไม่ค่อยมีนะครับวันนี้
นะครับเนาะ
จบไปแล้วนะคะ กับเพลงข้ามันลูกทุ่ง
ก็ เพลงของของพี่เลย เอาเพลงจีนหนึ่งเพลงนะครับมาปิดท้ายวันนี้นะครับนะมันก็ดึกมากเลย
ความ ทั้ เดินชีวิตแม่นมันสิลำบากปานใด ดอกก็พร้อมสิเป็นแห่งใจให้อายฮู้บ่ ได้พอกันแล้วสามีก็จังแม่นเป็นเรื่องบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งให้พ่อ วิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด จากหัวใจฉันมีเธอเพียง คน ของฉันยังเป็นไม่ต้องโกงปูนซีเมนต์ทับหน้า จบไปแล้วนะคะกับเพลงหนูไม่รู้นะคะ เพลงต่อมานะคะกระแสนะคะของปูนซีเมนต์ทับหน้า ว่าใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วย
มีเสียงนะครับนะ เหนื่อยครับมาแล้วนะครับเจ็บคอนะครับเมื่อคืนสงสัยร้องเพลงห้องนี้เยอะไปเปล่า กล้องก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับเนาะ อำเภอปากอำเภอทอง
จังได้พ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เออกันแล้วเขาว่าเราเป็นเมียเช่า
ขอบคุณด้วยขอบคุณคนที่เข้ามาดู
เพลงต่อมานะคะหนูไม่รู้นะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามานะคะ
เวลาในการเดินทางเกือบชั่วโมง นะครับถึงหน้างานก็เกือบชั่วโมง
ทิติพรนะครับเนาะ ศักดิ์
หน้าเป็นบ่ หรือเอาอย่างน้องบังใจ ถ้าบ่รู้ตัวแฟนอาย ก็
เหมือนผมผมผ่านไปไหนผมเจอผมเข้าหมดนะผม เข้าอย่างเดียวนะครับเนาะทักทายจับไม้จับมือเพื่อนๆไว้ มาแล้วครับ ตอนนี้อยู่วัดเขาตะก้อน ดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับเนาะ สวัสดีแม่สีด้วย สวัสดีแม่แฮมนะครับเนาะแล้วก็สวัสดีพี่สาวด้วยนะครับเนาะ ดีเซลห้าร้อย ห้าร้อย
แสนชื่นใจ หายลง เมื่อแฟนเพลงให้ กำลัง ไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี จะเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมียอาย
มันไม่กลัวคน มันไม่กลัว ทำอะไรก็แซ่บ คุมกระทะปิดกระทะไว้ก่อน
อ่าเพลงนี้นะคะไม่ เพลงต่อไปนะคะที่แตงโมจะมาร้องก็คือ ตัวแฟนมาจากไหนนะคะ
ได้อยู่แล้วนะครับ ขอแรงครับกับผมมีอย่างมากมายนะครับเนาะสิประมาณนี้
ตลาดจะเงียบ เราก็จะมาซื้อของนะครับเนาะ ซื้อของ
เต็มตัว
นะครับเนาะ <coughs> แป๊บเดียวนะครับเนาะหนึ่งชั่วโมง นะครับไม่นานนะครับใช้เวลาบ่โดนนะครับแค่ หนึ่งชั่วโมงนะกับบโดน เป็นกำลังใจให้กันนะครับมาคอย เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะ